สวัสดีค่ะแฟกอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุภาษิตคน
ปลาแซลมอนลูกเอาพูดดีๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไม่ดีจะกินอะไรวันนี้ลูก
แซลมอน
แซลมอนแซลมอนเด้อ ลูกเด้อ
I touch its eyeball.
เออเดี๋ยวสวัสดีทุกคนค่ะหวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าวันนี้ใส่ไออหย่างก่อน
<laughs>
<laughs> วันนี้ใส่เข้าครัวนะคะอ่าเข้าครัวกับเข้าสู้มือนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเข้าทุกวันแต่ว่าวันนี้เป็นพิเศษหน่อยก็เลยจะเอาอะไรมาให้ดูแสงมาให้จ้ะครัวใส่นี่ถ่ายไม่ค่อยนั่น มีอะไรพิเศษก็เลยจะเอามาให้ดู ปลาแซลมอนพี่น้องคะ จำราคาไม่ได้แล้วมันหลุดไปไหนแล้วราคาเนาะปลาแซลมอนพี่น้องอันนี้คือ เวลาปลามันอันนั้นนะจ๊ะเวลาปลามันถูกนะคะเราก็ซื้อแช่แข็งไว้ด้วยพี่น้องเด้อแต่จะเว้าสู่ฟังในเรื่องของไอ การไอ ดูแลงบประมาณในการค่าใช้จ่าย ก็คือที่บ้านทรายนี้จะเป็นทรายทั้งหมดเลยในเรื่องของการอาหารเสื้อผ้าเนาะค่ะเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างสิเนาะจ๊ะนะก็คือถ้าเราประหยัดได้มันก็จะดีนะคะปกติแล้วปลาแซลมอนนี่จะแพงเลยพี่น้องจะแพงมากๆเลยเนาะสำหรับทรายเด้จะแพงมาก อะไร เวลาเขาลดราคาเนาะมันก็จะมีช่วง ลดราคาของเขาก็คือไม่ได้ ไม่ได้ว่ามันใกล้จะหมดอายุหรืออะไรได้พี่น้องอยู่ที่นี่ก็คือลดราคาก็คือ ก็คือลดราคานะจ๊ะหมายถึงคุณภาพดีเหมือนเดิมเนาะจ๊ะเนาะก็คือ ก็คือไอ้ช่วงเขาจะมีช่วงของเขาแหละช่วงปลาแซลมอนในส่วนใหญ่จะเป็นช่วงหลังคริสต์มาสหรือก่อนคริสต์มาสใช่จำไม่ได้เนาะเขาจะลดราคาจ้ะอันนี้ครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เนาะแต่ว่าถ้าทรายซื้อกินเป็นชิ้นเป็นชิ้นน่ะมันก็จะประมาณสี่ชิ้นสำหรับไอ้ครอบครัวทรายนี่ก็ประมาณตีเข้าไปประมาณเจ็ดปอนด์เลยค่ะเนาะสามร้อยกว่าบาทนะสินะค่ะอันนี้คือคือจะจะได้เยอะเลยทรายก็จะมาแร่แล้วก็ ทำเป็นอาหารเที่ยงให้ให้ให้ครอบครัวทานแล้วก็อันที่เราไม่เขาไม่กินก็คือช่วงหัวช่วงกระดูกทรายก็จะเอาไป ต้มกินนะสินะจ๊ะสำหรับทรายเองโอเค
Ew.
ล้างออกเรียบร้อยค่ะท้องเขาผ่ามาให้เรียบร้อยเนาะ
Oh my gosh. That's a big fish.
พี่น้องคะใส่แร่ออกเนาะใส่ไม่ได้ให้ดูตอนที่แร่เพราะว่ามัน <laughs> เป็นวิดีโอที่มีเด็กด้วยเนาะมันก็นั่นนี่ใส่ก็จะเอาพวกที่เป็นเศษมันหมายถึงหัวมันเนื้อเศษมันเนี่ยจะไปต้มนี่แหละจ้ะต้มกินต้มแบบว่าเปรี้ยวๆหน่อยเนาะค่ะออกเผ็ดนิดนึงน่ะนะต้มยำเหมือนไหมค่ะกินตัวเฉพาะใส่เองทีนี้ใส่ก็จะแร่ไอ เป็นชิ้นๆจ้ะได้เยอะมากเนาะค่ะเพราะว่ามันถูกถือว่ามันถูกนะจ้ะเนาะแยกแร่เป็นชิ้นๆอ่า เอาเป็นแบบมีหนังนะจ๊ะรอบนี้ก็คือมีหนัง หนังติดนะนะจ้ะทีนี้ต้องพยายาม ดูเรื่องไอ้นั่นด้วย ดูเรื่องก้างจ้ะเพราะว่าบ้านนี้เขาอันนั้นเขากินแบบมีก้างไม่เป็นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่แหละ ที่นี่เนาะ ใครจะพูดสู่ฟังเวลาไอ้นั่นพี่น้อง เวลาไอ้ อาหารแบบนี้หรือหลายๆอย่างที่ลดราคาเนี่ยเขาจะซื้อเขาจะซื้อตุนไว้ใส่ช่องฟิตไว้ได้จ้ะเนาะพี่น้องใส่ช่องฟิตไว้จ้ะ เวลาจะกินไหนก็เอาออกมาละลายนี่ใส่บึงว่ามันมีอันนั้นบ่นะจ๊ะมีโบนไหม <laughs> เพราะว่าใส่แร่เองก็ไม่มั่นใจนี่ อย่างนี้ก็เอาไปต้มนะจ๊ะเนาะ ใช่ถ้าเป็นร้านเขาทำเขาก็โอเคแล้วเขามือโปรนะปกติแล้วที่ร้านเนาะจ้ะเวลาเขาขายเป็นตัวแบบนี้ เราให้เขาแร่ให้ก็ได้จ้ะแร่ให้เขาก็ให้ได้อ่าวันนั้นทรายซื้อมากี่ตัวสามตัวป่ะจ้ะทรายก็ให้เขาแร่ ไปตัวหนึ่งตัวที่เราจะกินตอนนั้นน่ะเนาะอันนี้อีกสองตัวทรายก็ เก็บไว้ในช่องฟิตมาแร่เองก็ได้สินะจ้ะเนาะ
The rest.
เขาไอ้ที่นี่เนาะจ้ะค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะรู้จักใช้เงินเนี่ยจ้ะพี่น้องคะถึงเตสใจมาอยู่อังกฤษนี่เนาะทรายจะพูดสู่ฟัง ใครได้เห็นการไอ ใช้ชีวิตของเขานะจ้ะเนาะคนรอบข้างของทรายนี่แหละไม่ต้องพูดไปไกลเลยเพราะว่า ทรายก็เห็นเฉพาะไอ้เพื่อนทรายแล้วก็ญาติไหมแล้วก็ครอบครัวไหมนี่แหละ เนาะ การใช้ชีวิตของเขานี่เขาค่อนข้างจะ อ่ารัดกุมในเรื่องของการเงินค่ะพี่น้อง นี่เวลาอันไหนประหยัดได้เขาก็ประหยัดนะนะค่ะเขาเขารัดกุมมากๆเลยในเรื่องของการเงินอ่าอย่างเช่นอาหารเนี่ยสิจ้ะ เวลามันลดราคาเขาก็จะซื้อ ซื้อตุนไว้ในช่องฟิตอย่างสินะค่ะ ไหนประหยัดได้เขาจะประหยัดเนี่ยค่ะอยู่นี่นะไม่ใช้เงินแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ไอ้มาอยู่นี่ปรับการใช้เงินเยอะมากๆพี่น้อง เพราะว่าตอนอยู่ไทยเนาะ เหมือนกับว่า ใช้เงินไปแบบไม่ไม่ค่อยได้คิดนะหมายถึงตัวทรายในตอนนั้นเนาะ ใช้ไปเดือนชนเดือนอย่างสินะจ๊ะ อยากได้อะไรอยากซื้ออะไรซื้อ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 ไม่ได้คำนึงถึงอะไรสินะคะเดือนชนเดือนแต่อยู่นี่เนาะพี่น้อง ใช่หากลางเนี่ยนี่ <laughs> เขาจะใช้ไอ้นั่น เขาจะใช้ประหยัดมากๆจ้ะพี่น้อง ประหยัดในการใช้จ่ายแต่ว่าไม่ได้ตะหนีด้วยจ้ะเขาก็กินของเขาดีอยู่แต่ว่าเขารู้จักใช้นะจ๊ะเนาะรู้จักใช้มากๆเลย โดยเฉพาะไอ้ คนที่อยู่รอบข้างไส้นี่แหละแม่โอลิเวียนี่ กับย่าจังสินะคะกับเพื่อนไส้กับไอ้ญาติไหมสิที่ไส้เห็นเห็นนี่เนาะพี่น้อง รู้จักประหยัดมากพี่น้อง รู้จักประหยัดในการใช้เงิน นี่พี่น้องคะ ได้ประมาณนี้เนาะวันนี้ จ้ะทรายจะทำให้ดูว่าบ้านนี้กินยังไงนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นพริกไทยดำจ้ะอันนี้คือจะทอดเอานะพี่น้อง เพราะว่ามันมีหนังเนาะจะทอดหนังกรอบประมาณนี้จะไม่ได้อบเนาะตอนนั้นใส่อบเอาถ้าไม่ถ้าไม่มีหนังก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็อบเนาะจ้ะ พริกไทยดำ ใส่ไม่เยอะ แล้วก็เกลือนะคะ พี่น้องค่ะเกลือบ้านนี้กิน ไอ้ไม่เยอะ หมายถึงว่าไม่ใส่หลายอย่างเนาะมีคนบอกให้ใส่รีวิวไอ้ เครื่องปรุงของ ของคนอังกฤษให้ดูหน่อยว่าสันเครื่องปรุงเขาไม่มีอะไรมากค่ะมีแต่เกลือกับไอ้ salt and pepper นี่แหละก็คือ เกลือกับ พริกไทยดำเนาะจ้ะเนาะแล้วอันนี้ชายก็จะใส่เพิ่มรสไปอีกมันจะเป็น all purpose ก็คือทำไอ้คือปรุงได้ทุกอย่างนะจ๊ะเนาะ ใส่ไปนิดนึง ใส่ในมือใส่ดีกว่าจ้ะ เนี่ยจ้ะ อ่ะให้มือเจ้าเบิ้งนี่แหละคือพวกทรายก็จะกินแบบนี้แหละ แล้วก็จะเอาไปทอดพี่น้องคะ โอเค น้ำซอสจ้ะทำมาให้ย่ามาคน parsley sauce นะพี่น้องกินกับปลา parsley sauce แล้วก็ต้ม มันฝรั่งนี่ค่ะต้มมันฝรั่งกำลังเดือดแล้วก็ผักเนาะจ้ะเป็น frozen ผักรวมเนาะจ้ะแล้วก็อันนี้คือโรไว้ทอด ให้มันสุกพร้อมกันนะจ้ะส่วนใหญ่เลยที่นี่จะกินอาหารแบบให้มันร้อนๆเนาะค่ะให้มันสุกพร้อมกันอันนี้ต้มใกล้จะสุกแล้วก็จะทอดปลาแล้วก็จะเปิดไฟต้มอ่าอย่างก็ผักสินะจ้ะเนาะพี่น้อง
Mama.
A big one? My word.
Down, Grandma, does it go that way?
Daddy, I'm going over this side.
Grandma, does it go that way?
No, other way. That way, that's it. That's on your, on here.
The fork goes there,
Yeah.
the knife goes there.
And that one.
The fork goes there, the knife goes there.
That one. There. That's it. And then this one. Like that.
Excuse-moi.
That's it.
Yeah!
That's it.
Will it be big enough for, for my bed, for your bed? Will I be able to get in your this bed?
Yeah. Mm.
Hey?
Yeah.
Won't I? What's this? What? What they doing?
Mm.
เราจะกลับด้านด้วยได้พี่น้องค่ะ เพราะว่าใช้น้ำมันไม่ได้ท่วมนะจ๊ะเนาะกลับด้านแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับให้หนังมันกรอบๆก็พอแล้วจ้ะ
Ooh.
นี่แหละแซลมอนจ้ะแซลมอนสุกแล้วหนังกรอบๆใส่ยาเบิ่ง
Peace.
What was that you think?
Oh, that's head on it.
Pardon?
There's a head there. That's a head, isn't it?
<laughs> Yeah. ยาแล้วว่ากินบ่เป็นนะจ๊ะ <laughs> Mom, you know how to eat?
No, not them.
No. Yeah. I I say to people you never eat head and bone.
No,
No.
not when head there. Oh, oh. Hey, look at that head.
เอ้ยยาใส่หัว
That's a head. Oh.
Yeah, spoon ไหมคะ please. บ้านนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยพี่น้องค่ะ ไม่เคยแล้วชอบแกล้งกันกับยา
Like, oh, I got a big spoon here. Spoon. Why did I say spoon instead of moon?
นี่แหละอาหารง่ายๆจ้ะแต่เป็นอาหารอร่อยของคนคนอังกฤษจะกินง่ายใช่ป่ะเนาะง่ายกว่าที่ที่ทรายเคยเจอหมายถึงว่าที่บ้านเราเนาะหมายถึงว่าเมลี่ที่บ้านเราใส่เนี่ยหมายถึงกินหลายอย่างนะจ๊ะเนาะแต่ละแต่ละมื้อก็จะมีอาหารหลายอย่างหลากหลาย แต่ว่าอยู่นี่เขาจะทำอย่างเดียวจ้ะถ้าเขาทำไก่ก็คือไก่ถ้าทำปลาก็คือปลาอย่างนี้จ้ะ
Look. Blah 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 blah. Blah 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 blah.
รู้แล้วค่ะ <laughs> เอากินดูสิอร่อยไหม
What if it's going to rain again?
Mm.
Gosh, look at it up there.
Massage.
อืมน้องเมลี่เก่งมากแม่ทรายทำเก่งทำอร่อยใช่ไหมอืม Raining ไหมคุณ
Is it raining?
Yeah.
Is it raining now?
Yeah, mom.
Oh, oh.
Mm.
นี่แหละจ้าเนาะโอเคเลย new potato ก็อร่อย
You can still go to your driving test, Mum.
อร่อยไหมมัมแซ่บบ่อร่อย nice
Nice these like this here.
โอเค enjoy จ้า